แบบอย่าง3ประการของโยเซฟในฐานะพ่อ
Ready to welcome and protect this miraculous child.
แม้โยเซฟจะเป็นเพียงพ่อเลี้ยงของพระเยซูนะครับแต่ท่านก็เป็นตัวอย่างของความดีงามหลายประการที่น่ายกย่องและยังสามารถนำมาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของคริสเตียนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวและเป็นผู้ที่ศรัทธาในพระเจ้าเหมือนกับเรา แบบอย่าง3ประการของโยเซฟในฐานะพ่อดังต่อไปนี้สามารถเป็นแบบอย่างของพ่อที่ดีให้แก่เราได้ประการที่1คือโยเซฟเป็นพ่อที่มีคุณธรรม ไบเบิลกล่าวว่าโยเซฟเป็นคนที่มีธรรมะซื่อสัตย์สุจริตเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคริสเตียนทุกคนเพราะในขณะที่เป็นคู่หมั้นกันนั้นโยเซฟก็ไม่ได้ล่วงเกินมารีแต่เขารอเธอจนถึงวันแต่งงานไบเบิลกล่าวว่าขณะที่เธอได้มั่นหมายกับโยเซฟแล้วมารีก็ยังเป็นหญิงพรหมจารีอยู่และแม้จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างการตั้งครรภ์อย่างอัศจรรย์ของมารีแต่โยเซฟก็ไม่คิดจะแพร่งพรายเรื่องนี้ให้มารีต้องอับอายต่อผู้อื่นโดยหมายจะถอนหมั้นเธออย่างเงียบๆจริงๆแล้วนะครับโยเซฟสามารถนำเรื่องนี้ไปป่าวประกาศได้เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่คู่หมั้นของเขาอยู่ดีๆก็ไม่ได้ท้องกับเขาเพื่อจะสามารถถอนหมั้นมารีได้อย่างชอบธรรม แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนมีคุณธรรมเขาจึงคิดจะถอนหมั้นนางมารีอย่างเงียบๆไม่ให้เธอต้องเสียหายคำถามคือเป็นคนดีมีคุณธรรมแล้วเหตุใดจึงจะถอนหมั้นล่ะก็เพราะว่าโยเซฟสัตย์ซื่อไงครับเมื่อมารีไม่ได้ท้องกับเขาเพื่อความถูกต้องจึงควรเปิดทางให้นางมารีไปอยู่กับคนที่เป็นพ่อของเด็กและซึ่งภายหลังโยเซฟก็ได้รู้ความจริงเรื่องการตั้งครรภ์ของเธอนั่นเองคริสเตียนจะต้องมีคุณธรรมและยำเกรงพระเจ้านะครับจะไม่ล่วงเกินกันจนถึงวันแต่งงานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและจะไม่แพร่งพรายเรื่องที่อาจทำให้คนรักของเราต้องอับอายแม้ในขณะที่เรายังไม่รู้ความจริงก็ตามไบเบิลสอนว่าความรักนั้นต้องอดทนนานมีใจปราณีไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรมแต่ชื่นชมยินดีในความจริงความรักทนได้ทุกอย่างเชื่ออยู่เสมอมีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอและไม่มีวันเสื่อมสูญให้เรายึดเอาพระคำของพระเจ้าสร้างชีวิตให้มีคุณธรรมไม่เพียงแต่ในฐานะพ่อเท่านั้นนะครับแต่ยังหมายถึงในฐานะของลูกพระเจ้าด้วยมาสู่ประการที่2โยเซฟเป็นพ่อที่เชื่อมั่นในพระเจ้าแม้จะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่ไม่คาดคิดซึ่งอาจทำให้ชีวิตคู่ของเขาต้องอับปางลงได้แต่โยเซฟก็ยังคงเชื่อฟังในพระเจ้าโดยไม่มีคำถามหรือเงื่อนไขหรือข้อแม้ใดๆต่อพระองค์และปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของพระองค์เสมอคือในขณะนั้นเขาคิดจะถอนหมั้นกับมารีแต่พระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาบอกความจริงแก่เขาทั้งหมดว่าที่มารีท้องอย่างอัศจรรย์นั้นเพราะอะไรและเพื่ออะไร และถ้าโยเซฟไม่เชื่อมั่นในพระเจ้า เขาคงมีความสงสัยและสับสนในเรื่องนี้แล้ว เพราะนี่เป็นการท้องที่ผิดธรรมชาติอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เมื่อเขาเชื่อมั่นในพระเจ้า เขาจึงไม่มีความสงสัย และพร้อมที่จะเชื่อฟังพระองค์อย่างสุดหัวใจ ก้าวไปในน้ำพระทัยของพระองค์จนกว่าจะสำเร็จ ไบเบิลกล่าวว่าเมื่อโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามที่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งไว้ โยเซฟเชื่อมั่นในพระสัญญาพระเจ้าว่าพระเจ้าสัญญาอย่างไรก็อย่างนั้นครับ พ่อที่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้าเท่านั้นที่จะนำครอบครัวผ่านวิกฤตการณ์เหล่านี้ได้ครับ โยเซฟและมารีทั้งสองเป็นผู้ที่มีความเชื่อดี จึงเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ให้ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่สุดนี้ มาสู่ประการสุดท้ายประการที่ 3 ก็คือ โยเซฟเป็นพ่อที่มีความรัก เราสามารถเห็นโยเซฟแสดงความรักและความเมตตาต่อมารีและพระเยซูอย่างสุดซึ้ง ไบเบิลกล่าวว่าโยเซฟเชื่อฟังพระเจ้าโดยการรับมารีมาเป็นภรรยา และเขาไม่ได้ร่วมหลับนอนกับนาง จนกระทั่งมารีกำเนิดบุตรชาย และตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู โยเซฟรักมารีก่อนที่พระเยซูจะมาบังเกิดในครรภ์ของเธอเสียอีกนะครับ และเมื่อพระเจ้าได้ทรงแจ้งเรื่องนี้แก่เขา โยเซฟก็ได้รับเธอมาเป็นภรรยา ปฏิบัติเธอดูแลเธอด้วยความรัก ไม่ทอดทิ้ง ไม่รังเกียจ และไม่ได้ล่วงเกินนางจนกระทั่งคลอด และเมื่อคลอดบุตรมา โยเซฟก็ได้ปรนนิบัติพระเยซูด้วยความรักเช่นกัน ความรักทำให้โยเซฟมีความรับผิดชอบในการดูแลมารีและพระเยซูอย่างเต็มที่ แม้ว่าพระเยซูจะไม่ใช่บุตรแท้ๆของเขาก็ตาม ความรักทำให้โยเซฟมีความอดทน เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากหลายอย่างนะครับ เช่นการเดินทางไปคลอดที่เบธเลเฮม การหนีตายไปประเทศอียิปต์ ซึ่งเขาต้องอดทนและไม่ย่อท้อ แสดงให้เห็นถึงการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี การดูแลและการปกป้องครอบครัวที่ดีนั่นเอง ความรักทำให้โยเซฟมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เขาไม่เคยโอ้อวดถึงความดีของตนเอง หรือแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ที่มาเข้าเฝ้าพระกุมารพระเยซู แต่กลับปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเงียบๆ ทั้งหมดนี้นะครับที่โยเซฟสามารถรักมารีและพระเยซูอย่างสุดซึ้งได้ ก็เพราะว่าโยเซฟรักพระผู้เป็นเจ้าก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่ล้มเหลวในความรักที่คุณมีต่อพระเจ้า คุณก็จะไม่มีวันล้มเหลวในความรักที่มีต่อครอบครัวของคุณได้นั่นเอง ดังนั้นนะครับ แบบอย่าง 3 ประการของโยเซฟในฐานะพ่อก็คือ โยเซฟเป็นพ่อที่มีคุณธรรม เป็นพ่อที่เชื่อมั่นในพระเจ้า และเป็นพ่อที่มีความรักนั่นเอง สุขสันต์วันพ่อครับ ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวเชียงใหม่ ด้วยทางพันธกิจ New Life จะจัดงานคริสต์มาสชีวิตใหม่ 2024 ในวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม เวลาบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจและแฟนเพจ New Life ทุกท่านมาเฉลิมฉลองร่วมกันครับ ซึ่งจำกัดที่นั่งเพียงแค่ 30 คนเท่านั้น ภายในงานเนี่ยจะมีเพลงพิเศษที่มีความหมาย มีคำพยานเรื่องชีวิตใหม่ มีการนมัสการพระเจ้า มีการเทศนาให้ชีวิตใหม่ และการอธิษฐานวางมือเผื่อท่านทุกคนนะครับ พระเยซูตรัสว่าเรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ ส่วนรายละเอียดต่างๆ และการสำรองที่นั่งนั้นจะระบุไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วคริสต์มาสนี้จะช่วยให้คุณมีชีวิตใหม่ได้อย่างแท้จริง สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วพบกันครับ